มาสวัสดีคุณผู้ชมนะครับ วันนี้เดี๋ยวจะพาคุณผู้ชมมาทำอะไรทำ power bank นะครับ อ่ะมาทำ power bank สำหรับการไปเที่ยวปีใหม่และที่อยากจะนำเสนออันนี้ก็คือ แทน เห็นกันหรือเปล่าวะ อันนี้มันคือ เขาเรียกอะไรเดี๋ยวก่อนไฟสว่างเกินไปอ่ะเห็นไหม อันนี้สังเกตมันจะมีอยู่Type A เนี่ย USB เนี่ยอยู่ 2 ช่องนะครับ ส่วนตัวกลางเนี่ยจะเป็น Type C นะครับ USB C แหละ ตัวนี้เป็น PD ได้ด้วย PD คืออะไรก็คือสำหรับสาวกของ Apple นะครับ ก็จะคุ้นเคยเป็นอย่างดีสำหรับ การชาร์จแบบ PD นะครับ คือ มันจะชาร์จเข้าเร็วนู่นนี่นั่น นะครับ อุปกรณ์เราก็ต้องหาถ่านก่อน ถ่านของผมเนี่ย สำหรับใช้ทำ power bank นะครับ เป็นรุ่น 21700 นะครับ อย่างเงี้ยไหมเดี๋ยวก่อนนะ ขอโฟกัสนิดนึงอ่ะ เป็นรุ่น 21700 นะครับ 5,000 มิลลิแอมของ Webcell นะครับ 2 ก้อนเอามาต่อกัน ทีนี้ตามการใช้ไฟจากถ่านเนี่ยเขาจะใช้ไฟจากตัวถ่านเลยนะครับ ก็คือ 3.7 โวลต์เนี่ยแปลงขึ้นไปเป็นไฟ 5 โวลต์นะครับสำหรับจ่าย 2 ช่องนี้นะครับ แล้วก็ไป 9 โวลต์ 12 โวลต์ หรือ 20 โวลต์สำหรับตัว USB Type C นะครับ ถ้าผิดพลาดประการใดก็กราบขออภัยทุกคนมาณที่นี้ด้วยนะครับ เพราะว่าผมก็มือใหม่เหมือนกันทีนี้สำหรับการที่จะให้แบต2ก้อนเนี่ยมันชิดกันเนี่ยผมไม่มีตัวเขาเรียกอะไรไอตัวต่อตูดต่อหัว เป็นสี่เหลี่ยมสี่เหลี่ยมเขาเรียกอะไรนะผมจำไม่ได้แล้วแหละ ผมก็เลยจะใช้ตัวเทปกาว 3M นะครับ มาเอาแบบง่ายๆกันเลยแล้วกัน อันนี้จะทำแบบให้ดูแบบง่ายๆนะครับ ผมไม่ได้ทำเดี๋ยวก่อนนะ ก็เอาหันขั้วบวกขั้วบวกขั้วลบขั้วลบนะครับ เพราะว่าเราจะใช้ไฟจาก 3.7 โวลต์ เฉยๆนะครับ เราไม่ต้องต่ออนุกรม เพราะถ้าต่ออนุกรมมันก็จะได้โวลต์เพิ่มนะครับ แต่ถ้าต่อขนานแบบนี้ก็จะได้กระแสหรือว่าแอมป์เพิ่มนะครับ เนี่ยได้แล้ว ง่ายๆนะครับ ไม่ต้องทำยาก เราจะทำ spot นะครับ ก็คือการใช้เจ้าเครื่องนี้นะครับ ไอ้ลูกรักลูกชังผมนี่แหละ มันเออนิดนึงนะครับ เราก็ต้องมีตัวนี้ แผ่นนิกเกิลสำหรับมาต่องี้ แล้วก็ต่องี้อ่ะ เรามาวัดกันเลย ทีนี้เราก็ได้แล้วขั้วบวกขั้วลบนะครับ แล้วเราจะต่อสายไฟ ขั้วบวกกับขั้วลบเนี่ย มาเข้ากับจุดนี้จุดนี้นะครับ อันนี้สายไฟผมต่อไว้แต่คราวนู้นคือลองเทสดูก่อน มาทำแบบง่ายๆวิธีการที่จะทำให้การบัดกรีตรงนี้กับสายไฟติดก็คือใช้ อะไรคมๆอ่ะมาเนี่ยอย่างเงี้ย เหมือนทำเป็นรอยเขาเรียกอะไรทำให้มัน อย่าเรียบจนเกินไป แล้วมันจะบัดกรีติดง่ายนะครับ เทคนิคของผมนะ แต่ไม่รู้ว่าถูกหรือเปล่า มันก็จะดูง่ายนะครับ ทีนี้ สิ่งที่ผมจะเอาวาง นี่อย่างนี้ นะครับ ก็จะวางเข้าไปอย่างนี้ แต่มันต้องมีกระดาษแป๊บหนึ่ง มาแล้วต้องใช้กระดาษข้าวบาเล่นะครับ วัดไซส์ก่อนเพื่อกันความร้อนของเขา ผมจะทำแบบง่ายๆนะฮะไม่ได้หากล่องมาใส่แต่ว่าคุณผู้ชมก็ถ้าจะทำใช้งานอย่างจริงจังก็หากล่องมาใส่ก็ได้แต่ว่านี้ผมทำแบบว่าเอาพอใช้ได้ก่อนเพราะว่าถ้าเกิดหากล่องมาใส่อย่างเงี้ยปัญหาคือมันจะยุ่งยากแล้วก็มันจะเขาเรียกอะไรอ่ะใช้เวลาเยอะ ทีนี้ตัวนี้ขั้วบวกก็ได้เขียนว่า B บวก ก็ได้เขียนว่า B บวกนะคุณผู้ชมก็ใส่ขั้วบวกตรงนี้ไป หามึง เรียบร้อย แล้วเราก็ได้มาแล้วสำหรับ จับมันลื่นๆไว้สำหรับ power bank แบบง่ายๆนะครับเนี่ย คุณจะไปหาอะไรและพันหน่อยอ่ะ ทีนี้พอเสร็จแล้วเราก็ต้อง เรามาลองกันเลยว่าสิ่งที่เราทำมันจะได้ผลไหม นะครับผมก็มี power bank ตัวหนึ่งแบตเหลือ 90% แล้วก็ใช้ Type C กัน ลองต่อดูก่อน พระเอกของเราคือเราอยากรู้ว่ามันใช้ได้ไหม ปั๊บ อ่ะ 5.1 โวลต์ 5.1 โวลต์นะครับ 1.8 ก็ประมาณ 52 ไป 10 ประมาณ 10 วัตต์ ลองกับตัวนี้สิ ชาร์จได้ทีนี้เรามาดูว่ามันใช้กำลังไฟกี่วัตต์ ตัวนี้เห็นกันหรือเปล่า จะอยู่ที่ แล้วกันนะแป๊บหนึ่งนะ สามารถชาร์จได้ที่ 12 โวลต์นะครับ 12 โวลต์ 1 แอมป์กว่าๆนะครับอยู่ที่วัตต์อยู่ด้านล่างไม่แน่ใจคุณผู้ชมเห็นหรือเปล่า 12 วัตต์ตัวนี้นะครับ ชาร์จไฟเข้าเนี่ยเดี๋ยวก่อนนะหาที่เล็กๆก่อน เนี่ย ชาร์จไฟเข้าที่ อันนี้ 11 วัตต์อันนี้กระแสนะครับอยู่ที่ 0.9 แอมป์นะครับ 12 โวลต์นะครับเข้าตัวนี้ ตัว power bank นะครับ ใช้ได้ที่มันเข้า1ประมาณ 11 วัตต์เดี๋ยวกันนะที่เข้าอยู่ประมาณ 11 วัตต์เพราะว่า power bank ตัวนี้เกือบเต็มแล้วสังเกตไฟนะครับ3เกือบ4ดวงเนี่ยมันเกือบเต็มแล้วแหละมันเลยลดกำลังไฟลง เพื่อไม่ให้เป็นอันตรายต่อแบตเตอรี่นะครับ ถือว่าใช้ได้ มา แล้วก็มีตัววัดไฟของเล่นเยอะนิดนึง ชาร์จเท่ากันปั๊บ ตัวนี้ มาดูซิ อันนี้ชาร์จแบบ QC3 นะครับอันนี้คือชาร์จแบบ QC3 นะครับคุณผู้ชม อยู่ที่ 8 เกือบ 9 โวลต์นะครับ กระแสอยู่ที่ 1.22829 นะครับ คุณผู้ชมก็เอา 8 คูณ 1 เนี่ย ก็จะได้ประมาณเท่าไหร่ นั่นแหละ ก็คือมิลลิแอมนะครับ 8 1 9 9 2 18 9 3 17ประมาณ 10 15 16 14 วัตต์ประมาณนั้นนะครับ ถือว่าทำออกมาโอเค ดูช่องแรกกันนะคุณผู้ชม วิ่งที่ 0.4498 นะครับ 22 ประมาณ 10 วัตต์นะครับ ช่องนี้นะ USB Type C เนี่ย ตัวนี้ อีกช่องหนึ่งนะครับ จะกินที่ โอ้ ก็ 10 วัตต์นะ ถือว่า เฮ้ย โอเคเลย อีก ต่อ 3 ช่องเลยคุณผู้ชม จะได้รู้ ตัวนี้กินกระแส 1 แอมป์ จะดูว่า 2 ตัวเนี่ยกำลังไฟมันตกไหม ไม่ตกนะครับ ตัวนี้ชาร์จไฟอยู่ด้วย ส่วน 2 ตัวนี้ power bank ลูกล่างกับตัวนี้ก็คือตัวนี้กับตัวนี้เนี่ยกระแสไฟไม่ตกนะครับ ถือว่าวิ่งเสถียรวิ่งดีนะครับ ถือว่าบอร์ดโมดูลตัวนี้ดีใช้ได้เอาเรื่องเป็นไงสำหรับคุณผู้ชมที่จะไปเที่ยวปีใหม่ หรืออยากจะทำ power bank ไว้ใช้นะครับ ราคาบอร์ดโมดูลตัวนี้นะครับ อยู่ที่ราคาประมาณเท่าไหร่ 200 นะครับ ไม่แพงซื้อที่ Shopee หรือ Lazada ก็ได้นะครับ แล้วก็ตัวนี้เขาจะเรียกว่าอะไรอ่ะ เป็น USB PD Trigger ประมาณนั้นแหละ คุณผู้ชมลองไปหาดูนะครับ เดี๋ยวผมจะขึ้นว่า คือมันจะมีรหัสของเขาอ่ะ ก็ถือว่าใช้ได้นะครับ มาจากเมืองนอก รอนานนิดหนึ่งประมาณ 2 อาทิตย์เลยแหละ ง่ายๆนะครับ ก็ถือว่าดีใช้ดีใช้ได้ทั้ง 3 ช่องนะครับ กับราคาประมาณ 200 แต่ตอนนี้ผมเห็นเขาเซลล์นะ อยู่ที่ประมาณ 150 กว่าบาทนะครับ อาจจะแปะทับตรงนี้ไปนะครับสวยงามนะครับ และแล้วก็เสร็จแล้วสำหรับ Power Bank สำหรับการไปท่องเที่ยว DIY ง่ายๆนะครับ ที่สำคัญคือสรุปอีกรอบหนึ่งแล้วกัน คุณผู้ชมสามารถที่จะเปลี่ยนแบตไส้ในเนี่ยของคุณผู้ชมเองได้เลยนะครับ คุณผู้ชมสามารถที่จะใช้แบตไส้ในเป็น 18650 ก็ได้ แต่ว่าไซส์เขาจะเล็กกว่าตัว 21700 นะครับ แล้วก็ความจุของ 18650 เนี่ยเขาจะน้อยกว่า ตัวนี้ประมาณ 1,500 ถึง 3,600 อ่ะ ประมาณ 1,000 มิลลิแอมถึง 3,600 มิลลิแอมนะครับ แต่ว่าตัว 21700 เนี่ยทำไมผมถึงเอามาทำเพราะว่าความจุเขาเยอะนะครับ แล้วก็ น้ำหนักเนี่ยไม่ได้ต่างกันมากมายนะครับ แต่ว่าเพิ่มมาเป็น 5,000 มิลลิแอมอันนี้ก็คือ ข้อแตกต่างและข้อได้เปรียบนะครับ ถ้ากับ power bank ที่ผม DIY ขึ้นมาตัวนี้ 10,000 มิลลิแอมนะครับ ลองเทียบดูกับตัวนี้ เห็นไหมเล็กกว่ากันนิดเดียวแต่ว่า เฮ้ย อันนี้คือของ x t เนี่ยคุณผู้ชมใส่ตัว 186 ใส่ตัว 18650 ลงไปก็ได้ หรือใช้ตัว 21700 ก็ได้ ก็เป็น 1,000 มิลลิแอมเหมือนกัน ถ้าใส่ตัว 21700 เท่ากันนะครับ แต่ว่า อันนี้มี 2 รู 2 รูนะครับ ตัว USB Type C แล้วก็ USB A นะครับ ตัวนี้ก็ จ่ายไฟที่ PD 18 วัตต์เหมือนกัน แต่จริงๆ มันก็ไม่ถึงหรอกประมาณ 16-17 ผมวัดได้ประมาณ 16-17 วัตต์อะ16 วัตต์นะครับ ประมาณนี้ แต่ว่าตัวนี้ คุณผู้ชมได้ 3 รู นะ เดี๋ยวก่อนอ่ะคุณผู้ชมได้ 3 รูด้วยนะครับ แล้วก็แม่มันเป็นงาน DIY ของเราด้วย อะไรมันจะแจ่มขนาดนี้ ใครสนใจนะครับ ก็ติดต่อเข้าไปได้ทำขายเหมือนกัน <laughs> ทำแบบนี้ขายนะจะมีใครซื้อไหมวะนะครับ นั่นแหละก็ไม่มีอะไรมากสำหรับวันนี้ก็คงจะไปแล้วนะครับ